เดี๋ยวเราไปล่องเรือกันนะคะ
ขวามือนะคะตรงนี้
ไม่ยอมแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่ยอมเลี้ยว
ไม่ยอมเลี้ยวน้ำหนักเกินเปล่า
ไม่ยอมเลี้ยวแล้ว
เรากำลังกลับหัวเรือนะคะ กลางแม่น้ำแม่น้ำอะไรอะพี่
ท่าจีน
แม่น้ำท่าจีน
อะไร
โอ้โหเรือเครื่องแรงดีจัง
อาหารสั่งมาได้ครับ
เหรอ
ทานได้เลย
แล้วเราก็ไปจอดแวะรับเอาเหรอ
อาหารแล้วก็ซื้อมาจากข้างบนเลย แล้วก็มานั่งบนโต๊ะ
ค่ะรอบนี้นะคะเราจะล่องใต้นะคะ ไปวัดบางพระวัดหลวงพ่อเปิ่นนะคะ จะใช้เวลานะคะประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งด้วยกันนะคะเพราะแวะให้2ที่นะคะ แห่งแรกนะคะก็คือบริษัทโกโกดีโกโกนัทนะคะ และแห่งที่2นะคะก็คือวัดบางพระวัดหลวงพ่อเปิ่นนะคะ
นี่คือตลาดน้ำที่เราเดินกันเมื่อกี้นะคะ
ค่ะและบ้านทางแถบด้านขวามือนะคะ ก็คือบ้านเรือนนพรัตน์นะคะ
บ้านใครนะสวยจัง
นี่ไม่เป็นสบาย
วันนี้อากาศดีนะคะ ท้องฟ้าสวยแจ่ม
อากาศดีด้วยลมเย็น
ลมเย็น
ใช้แอร์เลย
เราจะเห็นตลาดน้ำนะคะ
ต้องขอนั่งข้างหน้า
ได้ครับ
เราก็ล่องกันไปเรื่อย ๆ นะคะ อากาศสดใสไม่มีฝนเลยค่ะ ไปนะคะไปเที่ยวกัน เราจะเห็นผู้โดยสารบนเรือนะคะ เต็มลำเรือเลยค่ะนี่เป็นสะพานนะคะ ที่สะพานนี้คนข้ามอย่างเดียวเหรอ
คนข้ามกับรถเครื่องครับ
นี่นะคะที่กำลังจะถึงนี่นะคะในสมัยก่อนนะคะก็คือโรงสีไฟนะคะแห่งแรกนะคะของชาวตำบล
สะพานนี้เอาไว้สำหรับคนเดินข้ามนะคะ กับรถมอเตอร์ไซค์ข้ามได้ค่ะ เรามาดูบ้านเรือนสมัยเก่านะคะ ริมน้ำค่ะ ยังได้บรรยากาศเดิมๆอยู่นะคะ
นะคะก็จะเป็นตลาดเก่าโคกพญานะคะ หรือว่าตลาดเก่าลำพญานะคะ ในสมัยก่อนนะคะได้
บ้านเรือนแบบ
จีนนะคะอพยพ
สภาพเดิมๆเลยค่ะ
ย้ายอยู่ที่นี่เป็นจำนวนมากนะคะ และก็ได้ทำหมูแผ่นหมูยอขายกันนะคะ แต่ตอนนี้นะคะก็ย้ายไปอยู่แถวโคราชเป็นส่วนมากนะคะ ตอนนี้นะคะก็เหลือแต่การค้าขายนะคะ
อ๋อข้ามไปบางเลนใช่ไหม
ถ้าข้ามสะพานนี้ไปเลี้ยวขวาก็ออกบางเลน
อ๋อ
เลี้ยวซ้ายก็ไปนครชัยศรี
อ๋อรู้แล้วรถตู้มาเนี่ย
ครับแต่ไม่ถึงต้องไปเชื่อมอีกเส้นหนึ่ง
อ๋อ
จังหวัดอ่างทองนะคะ ได้เห็นพื้นที่ที่มีประโยชน์นะคะ
ทะลุยันสะพานเลยสะพานวิ่
จึงร่วมกับชาวบ้านนะคะทำนา
งเรียบได้ตลอด
ต่อและสร้างเป็นวัดขึ้นมานะคะ
สะพานเหรอ
มันวิ่งคดไปคดมางง
แล้วก็ตั้งชื่อว่าวัดบางลำดำนะคะ
เนี่ยนะ
เจ้าอาวาสองค์ต่อมานะคะแถบด้านขวามือนะคะต้นไม้ที่ปลูกเรียงแนวกันนี้นะคะ
ไอ้เนี่ยมันทะลุ
ก็คือต้นทองหลางนะคะ ทองหลางนะคะ ก็มีด้วยกัน2ชนิดนะคะ มีทองหลางใบกลมๆแล้วก็ทองหลางใบเรียวยาวนะคะ ใบอ่อนของทองหลางนะคะ เราก็นำไปทานคู่กับส้มตำหรือว่าเมี่ยงคำก็ได้นะคะ
ซื้อที่อย่าซื้อคุ้งนี้นะ
และถัดมานะคะก็จะเป็นบ้านของครอบครัวจันทนาแล้วก็
คุ้งเนี้ยอย่าซื้อ
ทำไมอ่ะ
ครอบครัวจันศรีวงศ์นะคะ
มันเป็นน้ำมันแทงเข้าไปทุกคุ้งอ่ะ
ก็จะมุงหลังคาด้วยแป้นเกล็ดนะคะ
เนี่ยถ้าเกิดไปทางนี้ก็คุ้งแถบเนี้ยมันเหลือข้างหน้าน่ะ
บ้านหลังนี้นะคะเคยออกนิตยสารบ้านและสวนด้วยนะคะ
น้ำมันแทงอ่ะดินมันก็ยุบไปเรื่อยแต่ซื้อแถบเนี้ย
ได้
มาทางฝั่งด้านซ้าย
มันจะงอก
ดินไม่งอกใช่ไหม
มือเรานะคะในสมัยก่อนนะคะ
ออกมาได้
ตรงนี้นะคะเรียกว่า
แถบเนี้ยมันจะงอกออกมา
คุ้งน้ำประวัติศาสตร์ของหมู่บ้านบางขโมยนะคะ
ซื้อ
ไม่ใช่ว่าขโมยเยอะ
ตาม
อ๋อ
นะคะตรงนี้ในสมัยก่อนนะคะ
คุ้งที่น้ำแทงอ่ะมันจะนั้นเราจะเสียหายเสียที่
ตรงนี้จระเข้ชุกชุมนะคะพระสุนทรภู่นะคะ
ไม่เสียที่ก็ต้องทำเขื่อนใหญ่ๆ
ท่านก็ได้ล่องเรือผ่านมานะคะท่านก็ไม่กล้า
ต้องซื้อฝั่งนี้ใช่ไหม
ครับ
จอดเรือ
ดิน
ฝั่งนี้มัน
ตาม
จะงอก
มีโอกาสงอก
นะคะเพราะว่า
อ๋ออ๋อ
ท่านกลัวจระเข้นะคะ ท่านก็ยังได้แต่งลีลาศไว้อีกว่า ยามดึก
นี่ถ้าน้ำน้อยๆแล้วก็เสียวตอที่เขาปักไปด้วย
ผู้ทูลแอ ผู้ทองได้เห็นผู้พุ่มแห่ผู้ปูลอย
พักผ่อนคือการหนีความวุ่นวายของในเมืองนะคะออกมาหาความสงบ
มาวิ่งไม่ทันแล้วใช่ปะ ไปเที่ยวไม่ทันแล้ว
ในป่า ที่มีสีเขียวๆค่ะ
และแถบด้าน
ชวนเพื่อนๆมาพักผ่อนด้วยกันนะคะ
ซ้ายมือก็จะเป็นรถนะคะชายโทษลำพูนะคะแล้วก็ความขวัญของจังหวัดนครปฐมก็มีอยู่ว่าส้มโอหวานข้าวสารขาวลูกสาวงามข้าวหลามหวานมันสนามจันทร์งามล้นพุทธมณฑลคู่ธานีพระปฐมเจดีย์เสียดฟ้าสวยงามตาแม่น้ำท่าจีนนะคะการและอาคารนะคะแถบด้านขวามือนะคะก็คืออนุสรณ์สถานนะคะของบิดาสามเหล่าทัพนะคะ
เห็นรูปรเก้าไหมคะสวยงามมากค่ะ
ก็จะมีทัพบกทัพเรือทัพอากาศนะคะ พระองค์ที่นั่งอยู่ในศาลาทรงไทยนะคะ
สวยสุด
ก็คือพระนเรศวรมหาราชนะคะ ถัดมานะคะก็คือกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ เป็นโอรสองค์ที่ 28 นะคะ
อนุสรณ์สถาน
ตรงกลางนะคะ ก็คือกรมหลวงนครชัยศรีสุรเดชนะคะ เป็นโอรสองค์ที่ 17 นะคะ และองค์สุดท้ายนะคะ ก็คือกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถนะคะเป็นโอรส
ทำดีนะ รอนะที่นี่นะ
กอไผ่ริมแม่น้ำนะคะสวยเขียว
องค์ที่ 40 นะคะ ทั้งสามพระองค์นี้นะคะเป็นโอรสของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะคะ
ห้าลูก
อนุสรณ์สถานแห่งนี้นะคะ สร้างขึ้นนะคะ เพื่อเชื่อมต่อระหว่างเขตอำเภอบางเลนกับเขตอำเภอนครชัยศรีนะคะ ตอนนี้นะคะ เรือเราก็แล่นเข้าเขตอำเภอนคร
ที่ไปเรือเราลงไป
อ่อนค่ะ
หลวงพ่อเปิลนะคะ ก็จะเป็นอาจารย์ ชื่อดังนะคะของลุ่มแม่น้ำท่าจีนนะคะ
รอ
ในด้าน
คนน่าจะเยอะนะวันนี้หลวงพ่อเปิ่นอ๋อ
เยอะเยอะครับวันนี้เยอะ
ราคาสวยเลย
นะคะพระหลวงพ่อเปิ่นนะคะก็ได้สร้างที่สำคัญสำคัญไว้หลายแห่งนะคะ
แต่ตอนนี้อย่าเพิ่ง อย่ามาทางนี้ถ้ามาต้องไปตรงโน้นตอนนี้ติด
ผ่านไม่สมหวังผ่านไหมไม่ผ่าน
ผ่านครับผ่าน
เราอ่ะ
เราไม่ผ่านเราขึ้นไปไม่ถึงวัดหลวงพ่อสมหวังวิ่งเข้าไปข้างในนู่น
อ๋อ
อีกกิโล2 กิโลกว่า2 กิโลอ่ะ
นะคะใช่นะคะ
เนี่ยมันมาตรงแถวเนี้ยแถวลุงสีนี่แหละจะมีทางเลี้ยวขวา
อันนี้คือต้นลานนะคะต้นลานที่ยังไม่ได้ออกดอกยังไม่ได้ออกลูกนะคะ
ลัดออกไปถนนเส้นบางตรงได้
ในสมัยก่อนนะคะ ก็จะนำเชือกของลานนะคะ ไว้มัดข้าวมัดอ้อยกันนะคะส่วนใบนะคะเราก็ไปสานงอบนะคะ
ใช่เลย
มีตลาดน้ำนี่แหละ
เออที่ลงเรือจะมาสองที่อ่ะ
บางภาษี
เอออยู่ไหนอ่ะ
ลึกขึ้นไปทางบาง
อ๋อ
ติดกับรัตยานั่นแหละครับ
จะเห็นบ้านสมัยใหม่สวยๆนะคะเพื่อนๆ
รัตยาแล้วก็รังนกรังนกรัตยาวัดบางภาษี
อ๋อแวะมาแล้ว
ข้างหน้าที่มี
กัดผิวนะคะยังไม่หมดนะคะ
อะไรขาวๆอ่ะ
ก็จะมีถ้วยจานชามนะคะ
เลยท้ายเรือนี่ไป
แล้วก็กระเป๋านะคะ
แล้วเรา
ซื้อรวมกันก็ได้นะคะถึง500 บาทก็รับถุงผ้าไปเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือโบ๊ทเฮาส์นะคะ ก็หรือว่าครัวริมพญานครชัยศรีนะคะ ก็จะเป็น ร้านอาหารแล้วก็รีสอร์ทนะคะ ทางด้านในสวยนะคะ ก็มีสระว่ายน้ำนะคะ เด็กๆนะคะ
โบ๊ทเฮาส์
มาพาหลวงพ่อเณรนั่ง
อ๋อมีสระน้ำครับ ด้านบนมีสระน้ำ
ว้าวดี
เนี่ยข้ามสะพานนี้แล้วเดี๋ยวว่าเลยมาหน่อยท่านไม่ลงผมก็ไปไม่ได้เหมือนกัน
เดี๋ยวเราจะไปดูงานโอท็อปกันนะคะ ด้านหน้านะคะหมวกสวย เจดามองหาหมวก
ไม่ฆ่าเชื้อ
ชมหมวกสวยๆกันค่ะ ด้านหน้าจะเป็นหมวกและตะกร้านะคะ เปลน่ารักจัง เรือนะคะ เอาไว้ใส่ผลไม้ค่ะมีที่หิ้วด้วย มีอันเล็กๆด้วยนะคะ งอบเล็กๆก็น่ารักค่ะ ข้างในก็จะเป็นพวกผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวนะคะ ครีมหมักผมเซรั่มใส่ผมค่ะ เยอะแยะมากมายละลานตาสินค้าโอท็อป เยอะแยะเลยค่ะ เพื่อนๆสนใจอันไหนบ้างคะ แวะมาเที่ยวมาชมได้นะคะ โอท็อปนครชัยศรีค่ะ น้ำมันมะพร้าวนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำมันมะพร้าวค่ะ ขวดเล็กขวดใหญ่มีทุกไซส์ทุกขนาด สรรพคุณก็มากมายนะคะ ใครอยากมาแปะก็มาแปะไว้นะคะ มุมต้นไม้ก็มีนะคะ น่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มค่ะ ช้อนเงินช้อนทอง ไม้ฟอกอากาศนะคะกำลังมาแรง จะเป็นสินค้าญี่ปุ่นนะคะมือสองเยอะแยะมากมายเลยค่ะ สินค้าดีมีคุณภาพจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ โคมไฟญี่ปุ่น ชุดกิโมโนของญี่ปุ่นค่ะ ใช่บรรยากาศดีมาก
ส่งมาเลยนะ ส่งให้เจรัตเลย
เพื่อนๆมานอนเล่นนะคะ ชวนเพื่อนๆมานอนเล่นนี่
ส่งให้เจรัตหน่อยดิ มันมีไลน์
สจบอกเยี่ยมพวกมึงเที่ยวกันน่าดูเลยนะไม่ชวนกูมั่งเลย
บรรยากาศดีๆค่ะนี่คือวันพักผ่อน วันพักผ่อนสบายสบายสไตล์เจ๊ดานะคะ แวะ เที่ยวริมน้ำค่ะ บรรยากาศเลิศสุดๆไปเลยบุญใส่บาตร พระประจำวันเกิดกันนะคะ ที่วัดหลวงพ่อเปิ่น ลงเรือทำบุญ ซื้อที่ดินก็มีนะคะ ซื้อที่ดินก็มี บริเวณวัดนะคะ
มาธรรมดามาถึง
ไม่มีเสียงดัง ก็จะดีค่ะ สัญลักษณ์ของวัดหลวงพ่อเปิ่นนะคะระฆังเสือ